เอาละทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทอ้อมค่ายนะที่นครศรีธรรมราช แวบมาเที่ยวนครแป๊บหนึ่ง ก็วันนี้มี รถให้ test นะจาก Yamaha Rider Club สุราษฎร์ธานีนะ สุราษฎร์ไหม โอเค <laughs> สุราษฎร์นะ มีเป็นรุ่น MT-09 อาร์ หก อาร์ วัน Tenere เจ็ดร้อย แล้วก็ MT เอ้ย ไม่ใช่ MT Tracer เก้าร้อย จี ที นะ สามสไตล์เอ้ยไม่ใช่สามสไตล์แล้วดิสี่สไตล์แล้ว มี Naked Sport แบบ sport replica เลยนะ แล้วก็มีแบบ เนี้ย เขาเรียกอะไรวะ แบบลุยๆอะนะ แบบแรลลี่ไปเลย แล้วก็มี Dual Purpose นะ หรือว่า Touring คันหนึ่ง ครบเครื่องนะวันนี้ ก็เดี๋ยว อันนี้คือรอบแรกนะที่เขาจะไปนะครับ ส่วนผมเดี๋ยวเราไปกับอาจารย์ดีกว่า มี อาร์ วัน MT-09 แล้วก็ อาร์ หก นะ ตอนนี้ที่ไป วันนี้ว่าจะมาขับ ที่มาขับแน่ๆ มามาขับ MT-09 แน่ๆ แต่ว่า รุ่นอื่นนี่ผมยังไม่แน่ใจนะ มีเล็งๆ อาร์ หก กับ Tracer เก้าร้อย ไว้ อาร์ วัน นี่ขับไม่ได้นะ มันมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่แบบ ต้องเป็นคนที่ขับขี่รถเท่าไหร่ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปไหมไม่แน่ใจนะ ถึงจะขับได้นะ อาร์ วัน แบบ เขาก็ต้อง save save รถด้วยนะ เออ ไม่ใช่แบบใครมาขับก็ได้นะ ถ้าล้มแล้วไม่มีตังค์จ่ายนี่จะซวยเอานะ เขาก็เลยแบบมีการคัดคนนิดนึงสำหรับ อาร์ วัน ส่วนรุ่นอื่นขับได้ อยู่ที่ว่าขาถึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะ เออ ไม่มี MT-07 นะ ถ้ามีนี่แบบดีมาก แต่วันนี้ไม่มีนะ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปลองดู ศูนย์เก้า กันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสำหรับ แซด เอ็กซ์ หก คันนี้ ของแต่งไปไปไปเพิ่มอีกแล้ว ถ้าใครอยากดูนะ บอกได้เดี๋ยวจะได้ทำคลิปนะ ไม่รีบนะคันนี้คืออยู่กับเราทุกวันหมายถึงว่าแบบ เออ จะทำตอนไหนก็ได้นะ พออาจารย์ว่างก็ทำได้ ของแต่งแบบเยอะเนี่ยดูดิ เออดูแบบพวกชุดหน้าคาร์บอนอะไรเงี้ยดู ชุดบนดูถัง ประมาณนี้นะสำหรับ แซด เอ็กซ์ หก ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้คลิปบอกได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะทำอยู่แล้วแหละ แต่แบบเผื่อ เผื่อแบบมีคนอยากได้เยอะไงก็จะรีบแบบเร่งทำให้ไวขึ้นประมาณนี้นะ ไปดู yamaha กันต่อ อ่ะ ได้เวลาถึงตาเราแล้วนะ ไปกับ MT-09 นะครับ น่าจะคันเดียวก็พอแล้วเพราะว่า รู้สึกเบื่อสปอร์ตอยากกอด naked อยากกอด touring อะไรเงี้ย เออ
ตัวไหน เอาเหรอ
อาวันครับผม
แหม
<laughs>
ว่างนะเนาะแล้วก็จะมีตัว เซเต้
เรียกผมว่าเบสศูนย์เก้าครับ
เก้าร้อยเครื่อง MT-09 นี่แหละ แล้วก็ตอนนี้ MT-09 กับ bestnorton
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วคันนี้
ซื้อแล้วเหรอจริงเหรอ
เขาลดให้ด้วย มันเป็นรถ test
เท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่
สามสามพันนะ
สามพันคุยไปละ
อ่าเดี๋ยวฟังครับพี่ เชิญนะครับ หลายท่านมาลองเคยมาลองหลายทีแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> หลายที
มีให้ท่านอื่นด้วย
ครับ
เวลาออกไปนะครับ ห้ามแซงกันตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้น แล้วก็ marshal จะเป็นคนดูแลทั้งหมด จุดยูเทิร์นคือเลยไปสอง เอ่อเขาเรียกว่ายูเทิร์นที่สองยูเทิร์นเสร็จกลับมายูเทิร์นอันนี้นะครับ จุดที่น่ากลัวคือจุดยูเทิร์นดังนั้นช่วยกันดูขบวนด้วยนะครับ ถ้าข้างหลังเห็นรถมาช่วยกันช่วยกันโบกช่วยกันดูด้วย สับฟันปลาตลอดเพื่อให้เราเห็นระยะเบรกให้พอนะครับ ตรงนี้อาจจะมีทั้งมือใหม่และมือมืออาชีพอยู่แล้ว ดังนั้นเว้นระยะเบรกให้เขานิดนึงเผื่อชนตูดกันนะครับอันนั้นก็ช่วยกันดูแลนะครับ ก่อนออกฝากปรับ traction เปิดให้เต็ม แล้วก็ดูโหมดขับขี่ด้วยเดี๋ยวน้องจิ๊บจะเป็นคนช่วยดูที่รถนะครับตรวจสภาพรถตรวจกระจกให้เรียบร้อยค่อยๆขี่นะครับ เอา feeling เวลา test รถเราไม่ต้องการความเร็ว จับ feeling จับเบรก balancing เป็นยังไงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญที่รถได้เลยครับ
เรียนเชิญฮะ ประจำตำแหน่ง MT-09 นะครับผม ร้อนตูดเลยนะ ดูออกโคตรร้อนเลยเนี่ย เคยขี่แต่ M Slash นะ ไม่เคยขับ ไม่เคยขับ ศูนย์เจ็ด นี่หว่า เออ ศูนย์เก้า ยังไม่เคยขับเลย อันนี้ครั้งแรกนะที่ขับ ศูนย์เก้า นะ ถามว่าเบาะสูง อ่า สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แบบผมนะ ขยเยงแบบใช้ปลายเท้าแตะนะ กับ แซด เก้าร้อย รู้สึกว่า แซด เก้าร้อย มั่นคงกว่าใช้ได้เลย อันนี้จะสูงสูงกว่าหน่อย ช่วงล่างจากที่นั่งก็ก็ย้วยนะ มัน มันแบบยัวยัวยวบยาบเลยแหละ ไปสตาร์ทเครื่อง อ่าฮะ อุ้ย นี่คือเครื่องยนต์ ซี พี ที นะฮะ Cross Plane Crankshaft สามสูบ แจ๋วเลย แจ๋วเลย นิ่ม นิ่มมากเลย ช่วงล่างแบบ ช่วงล่าง ช่วงล่างเขาเรียก ถ้าเป็นคนอื่นเขาเรียกย้วย แต่สำหรับผม ผม ผมว่ามันย้วยไหม มันก็ย้วย แต่มันคือ feeling แบบ นิ่มอ่ะ ชอบจัง นิ่มๆแบบเนี้ย เออ น่าจะแบบขี่ท่องเที่ยวเดินทางไกลอย่างเงี้ยสนุกเลยนะ แบบช่วงล่างนิ่มๆ ออกถนนแล้ว บอกก่อนว่าเขาเขาไม่ขับซิ่งนะ แบบไปกันเรื่อยๆ จาก feeling อ่ะ ไม่ได้โฟกัสว่าเราต้องซิ่งอะไรมากมายนะครับ เออ ช่วงล่างเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่บิดเบาๆอ่ะ แบบค่อยๆเปิดคันเร่งไปแต่รถมันเนี่ยมันมันจะพุ่งไปตลอดเลยอ่ะ เออแบบรถมันมันเหมือนจะพุ่งไปตลอดทางเลยนะ แบบ เวลาบิดคันเร่งแบบเบาๆอ่ะเออรถมันพุ่งจัง ก็เนื้อ master of torque นะ torque แรงบิดมันก็ต้องดึงดีอยู่แล้วนะ ผมจะลองใช้ quick shift หน่อย เอาใหม่ อ่า เดี๋ยวลอง quick shifter ใหม่ อ๋อ ก็แข็งๆหน่อยนะ ถ้านั่งก็หลังหลังตรงเลยนะ หลังตรงแฮนด์กลางนะครับ เพราะว่าแบบค่อนข้างจะกว้างอยู่ แฮนด์กว้างอยู่แล้วแบบกลางแขนเนี่ยถึงแล้วเหรอ ยังปะโอเค ถึงแล้วฮะ เลี้ยวยูเทิร์น มี slipper clutch ด้วยนะคันนี้ เบรกหน้าก็ดูดดูดดีนะดูดค่อยๆดูดแบบนิ่มๆนิ่มนวลนะ แต่ว่านั่นแหละช่วงล่างมันย้วยแบบเวลาจังหวะเบรกมันอาจจะรู้สึกแบบตกใจนิดนึงนะตรงที่แบบเอ้ย การขยับโช้คมันจะเยอะหน่อยอ่ะแล้วมันจะรู้สึกแบบ ตกใจนิดนึงนิดหน่อยแต่ถ้าชินแล้วก็ก็ชินแล้วก็ชินเลยนะ แต่นี่ยังไม่ชินไง เอาเรื่องอ่ะสามสูบเสียง เสียงคือใช้ได้เลยนะ ได้ขี่สัมผัส feel เล็กน้อยนะไม่ได้ขี่แบบ ไม่ได้ขี่แบบจัดเต็มอะไรมากมายนะ การบังคับ control รถก็โอ้โหง่ายมากทุกคน ง่ายมากเลย ผมพยายามจะเลี้ยงคันเร่งให้มันเบาๆอ่ะแต่มันมันไม่เบาเลยอ่ะมันบิดไปอย่างเดียวนี่ดู quickshift นี่ quickshifter quickshifter เอาใหม่ quickshift quickshift อ่า แบบปื๊ดแล้วก็ปืนปึ้นไปเลยอ่ะ เปิดคันเร่งเบาๆรถมันก็พุ่งไปแล้วอ่ะเออขี่ให้นิ่มยังไม่ได้นะตอนนี้ มามาดูช่วงล่างกันหน่อยรูดหลุมไปเลย <laughs> นิ่มมาก นิ่มมากโอ้โห นิ่มอย่างกับทัวริงเลย เออซับแรงได้ดีมากดูดิ นิ่มนะโคตรสบายตูดเลยตอนนี้ ถ้าเทียบกับ อาร์ หก คันข้างหน้านะแบบเด้งเลยอ่ะแบบเด้งตึกตึกตึกเลย แต่ว่าพอมาเป็นศูนย์เก้ารถผมรถผมเหรอรถรถ test อ่ะเออที่ผมขับ รู้สึกนิ่ม feeling ก็ประมาณนี้นะฮะใช้งานแบบนิดๆหน่อยๆได้ลองขับนิดๆบอกบอกมากไม่ได้นะเพราะว่าผมลองได้แค่นี้ แต่มันดึงจริงๆดู อุ้ย <laughs> โอ้ย เผลอเปิดคันเร่งไปนิดนึงโหพุ่งเลยอ่ะ วิ่งอยู่สี่เกียร์เองนะ slipper clutch นิ่ม นิ่มนิ่มเลยนิ่มเลย slipper clutch เนี่ย ใช้คำว่านิ่มได้เลย แต่ว่าโอ้โหจังหวะเมื่อกี้เผลอเปิดคันเร่งคันคันเร่งนิดเดียวแบบปลื้ดเลยนะแบบอุ้ยกระชากเลย ใช้ได้เลยนะเนี่ย MT-09 Master of Torque นะฮะ เป็น torque ที่จัดจ้านดีนะอ๋อสำหรับสเปครถนะครับสำหรับสเปคสเปครถใครอยากได้แบบละเอียดคงต้องไปดูรีวิวอื่นนะเพราะว่าผมได้ขับแค่เนี้ยแบบเวลาซึมซับความรู้สึกมันก็น้อยแล้วนะจะให้มาพูดสเปครถอีกมันก็น่าน่าจะไม่ทันนะคลิปมันสั้นเกินไป ที่รู้ก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้านี่แหละที่หนึ่งหมื่นรอบนะเสียดายได้ขับ test นิดๆหน่อยๆนะเปิดคันเร่งอีกครั้งนะเกียร์สี่รอบที่สี่พันกระชากแบบหน้าตึงเลยอ่ะเออหน้าตึงเลยนะเวลากระชากชอบ feeling ช่วงล่างมันนะผมชอบ feeling ช่วงล่างมันนะมันมันนิ่มๆดีอ่ะเออแบบสบายตูดนะทุกคนไม่สะเทือนไข่ไม่ไม่เป็นหมันนะฮะสำหรับผู้ชายนะจะบอกว่านี่มันเป็นแบบรถ touring ก็โอ้ยอารมณ์เหมือนเป็น naked touring เลยป่ะขี่แบบไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยสบายดีนะสบายตูดสบายไข่สบายตูดนะถึงแล้วแป๊บเดียวเองก็ที่เขาให้ test อย่างนี้เพราะว่าเขาต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับในการ test แบบว่าแบบคือความเร็วมันไม่ใช่ทุกสิ่งนะเราสัมผัส feeling กันดีกว่าประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้นิ่มแต่ว่ามันนิ่มนะซับหลุมแบบ
แต่ว่าตอนตอนตอน lean out อ่ะ มันรู้สึกว่าย้วยไปอย่างนี้ไง
อ๋อ
จังจังหวะแบบ เอ่อมัน
ถั่ว
เวลาเราเราจะเอา เอ บี เอส ทำงานแล้วแล้วเรา lean out ออกอ่ะ มันรู้สึกว่าฟุ๊บ
อืมมันยุบลงไปอย่างนั้น
มันเหวอเหวอไงไม่รู้อะ
touring ไงพี่
ไม่ไม่ไม่ อันติไม่ใช่อย่างนี้
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะต้องลองเซ็ตโช้คใหม่
ใช่ก็
ถ้าจะเอามาขี่จริงๆอ่ะเพราะน้ำหนักตัวพี่ก็เยอะแล้วนะ
อืม
มันน่าจะกดโช้คแล้วนะ แต่ว่าพี่ว่าน่าจะต้องเซ็ตโช้คใหม่อ่าโช้คหลังมันมันมีปรับง่ายเดี๋ยวไม่เป็นไร
อืม ใช่ใช่
ตั้งสวัสดีครับ
ครับโอเคประมาณนี้สำหรับ MT-09 นะคันอื่นไม่น่าจะขับแล้วแหละขับคนเดียวพอนะเกียร์หนึ่งจะกระชากขนาดไหนวะโอ้โหลองเกียร์หนึ่งใหม่